ไผ่ ลิกค์โพสต์ข้อความน่ารักถึงดิวอริสราแห่เชียร์ return เถอะ ถ้า return แฟนๆไม่ติดนะ อีกหนึ่งอดีตคู่รักที่ถึงแม้ว่าจะเลิกกันไปแล้ว แต่เป็นเพื่อนพี่น้องที่ดีต่อกันเสมอสำหรับไผ่ ลิกค์และดิวอริสรา อย่างล่าสุดหนุ่มไผ่ก็ได้เดินทางไปร่วมงานอาลัยคุณพ่อของดิว พร้อมกับให้กำลังใจกับดิวอริสรา และยังได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมเผยภาพคู่ใส่เพลงประกอบอย่าเสียใจคนเดียวของเบเทอร์ พร้อมแคปชั่นระบุว่าผิดก็แก้ไขตั้งใจทำงานนะ เสียใจเรื่องพ่อด้วยนะ และสาวดิวก็ได้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเพลงอะเพลง ในขณะที่ชาวเน็ตจำนวนมากต่างคอมเมนต์ชมความน่ารักของคู่นี้ และพากันเชียร์ให้ return อีกด้วย ค่ะยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันโดยหนุ่มไผ่ก็ได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมนะคะ เผยเป็นภาพคู่นะคะ ใส่เพลงประกอบอีกด้วย เมื่อชาวเน็ตเห็นถึงความน่ารักของทั้งคู่แล้วต่างก็มาเชียร์นะคะ ให้ return อีกด้วยค่ะ อย่างไรเราก็คงต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ